สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาแบ่งปันวิธีการถักดอกนะคะ ดอกกุหลาบ ลักษณะของชิ้นงานนี้จะ เอ่อ ตามลักษณะของชิ้นงานหมายถึงความใหญ่นะคะ ความใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง หรืออะไรประมาณนี้ จะขึ้นอยู่กับ ไหมที่เราใช้ ต้นแบบนี้ครูได้ใช้เชือกฟอกนะคะ เป็นเชือกฟอกนิ่มขนาดสองมิล ครูจะอธิบายถึงเชือกฟอกนิดนึงนะคะ เชือกฟอกเนี่ยจะมีตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดแปด มิล สอง มิล สองจุดห้า มิลนะคะ สาม มิล อ่ะ ทีนี้ก็บอกแล้วว่าลักษณะของงานก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของเชือกหรืออุปกรณ์ที่เราใช้ด้วย สำหรับการถักดอกนี้นะคะ เราจะถักเป็นสองช่วง ช่วงแรกก็คือว่าจะเป็นฐานดอก นะคะ เราจะถักฐานดอกก่อน แล้วก็ช่วงที่สองหรือตอนที่สองเราก็จะถักเป็นตัวดอก สำหรับในวิดีโอนี้นะคะ ครูได้ปัก ลิงก์สำหรับการสั่งซื้อเชือกฟอกไว้ ถ้าใครสนใจที่จะ สั่งซื้อเชือกฟอกตามต้นแบบนะคะ เราจะมาถักส่วนที่หนึ่งกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นฐานดอกกุหลาบ ถ้าถักเสร็จแล้วนะคะ จะ ความกว้างของมันนี้จะอยู่ประมาณเจ็ดนิ้ว เนาะ จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราจะเริ่มกันด้วยวิธีทำให้เป็นวงกลมก็คือวิธีการที่พาดด้ายมาอย่างนี้นะคะ ถ้าทำให้เป็นวงกลมครูจะสอนพาดด้ายมาอย่างนี้ มันจะง่าย แทงเข็มลงไปพันด้ายขึ้นมา นับหนึ่ง นับสอง นับสาม เราจะถักโซ่สาม พอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้งลงมาในห่วง ดึงออกทีละสอง พันหนึ่งครั้งลงมาในห่วง ดึงออกทีละสอง เราจะทำพอหนึ่งคอรวมโซ่สามไปด้วยนะคะ นับโซ่สามด้วยนะ ทั้งหมดสิบสองหลัก เมื่อเราถักครบสิบสองหลักพร้อมกับโซ่สามนี้ นะคะ นับด้วยนะ แล้วก็ดึงให้มันดึงตรงนี้ อ่ะ ดึงให้มันชิดกันเลย นะคะ เราจะแบบแถวนี้ด้วย วิธีการดึง ซี ผ่าน ดึง ซี ผ่านก็นับ ไอ้ตัวหลักแรกเนี่ย ซึ่งมันเป็นโซ่นะคะ นับไปสาม แล้วก็ ดึง ซี ผ่านคือดึงให้ได้สองแบบนี้ แล้วก็ ดึงไปเลย นะคะ อ่ะ ดึง ซี ผ่านดึงเป็นเนาะ อ่ะ อันนี้คือแถวที่หนึ่งเราจะได้แบบนี้ แถวที่สองนะคะ เราขึ้นต้นด้วยโซ่สามเหมือนเดิม พอหนึ่งคอลงช่องเดิม พอหนึ่งคอลงช่องถัดไป ช่องถัดไปเวลาลงให้เราลงตรงนี้นะคะ เราจะลงแค่ เราไม่ได้ลงรวบอย่างนี้นะ อันนี้คือสองเส้น เราจะลงเส้นเดียวคือเส้นหลังนี้ ลงไปอีกหนึ่งครั้ง แถวที่สองเราจะลงซ้ำทุก ทุกช่องว่างั้นเถอะนะคะ เราจะลงแบบนี้ นะคะ ลงลงไปตรงเส้นหลังนะ ลงไปตรงเส้นหลังนะคะ เส้นหลังคือเส้นอย่างนี้ เราลงเส้นเดียว เราจะลงทุกช่อง เราจะจบแถวนี้นะคะ โดยวิธีเหมือนเดิมก็คือนับไปหนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่สาม ดึง ซี ผ่านไป อ่ะ อันนี้เรา จบแถวที่สองแล้ว คราวนี้เรามาดูหลักแถวที่สองนะคะ หลักแถวที่สองเนี่ยจะต้องได้ยี่สิบสี่ เหตุผลที่ต้องได้ยี่สิบสี่เพราะว่า อันนี้สิบสองใช่ไหม แล้วเราลงซ้ำทุกหลักนะคะ ก็จะต้องเป็นยี่สิบสี่หลัก เราจะขึ้นแถวใหม่ โซ่สาม พอหนึ่งคอ ลงช่องเดิม มันก็จะเป็นสองหลักนะคะ พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา ช่องนี้เราจะลงซ้ำคือลงสองครั้ง พอหนึ่งคอลงช่องถัดมาหนึ่งครั้ง แล้วก็พอหนึ่งคอลงช่องถัดไป สองครั้ง อ่ะ สรุป แถวนี้ซึ่งเป็นแถวที่สามนะคะ ก็จะเป็นลงซ้ำหนึ่ง ลงธรรมดาหนึ่ง ลงซ้ำหนึ่ง ลงธรรมดาหนึ่ง ลงซ้ำหนึ่ง นะคะ ลงธรรมดาก็คือว่าหลักหนึ่งเราลง หนึ่งครั้ง นะคะ ลงซ้ำก็คือว่าหลักหนึ่งเราลงสองครั้ง นะคะ แถวนี้เราจะถักแบบนี้วนมา เราจะมาจบแถวด้วยกันนะคะ จบแถวก็คือจบแถวปกติก็คือวิธีการดึงสี่ผ่าน นับไปสามช่อง แทงลงไปช่องที่สาม ดึงขึ้นมาให้ได้สอง แล้วก็ดึงสี่ผ่าน สำหรับแถวนี้นะคะ หลักที่ได้จะต้องได้ทั้งหมดสามสิบหกหลัก คราวนี้นะคะเราจะขึ้นแถวใหม่ แถวนี้เป็นแถวที่สี่นะคะ เราจะขึ้นแถวที่สี่ เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่สามเหมือนเดิม นะคะพอหนึ่งคอลงไปหลักเดิมคือเราลงซ้ำ หลังจากนั้นก็พอหนึ่งคอลงหลักถัดมา พอหนึ่งคอลงหลักถัดมา เวลาลงให้ลงเส้นเดียวนะเส้นข้างหลังนะคะ พอหนึ่งคอ ลงหลักถัดมา แต่หลักนี้เราจะลงซ้ำ หลังจากนั้นพอหนึ่งคอลงหลักถัดมา ลงหลักถัดมา หลักนี้เราจะลงซ้ำ ถักวนมานะคะ เราจะไม่จบแถวที่สี่ด้วยกันนะคะเราก็จะจบโดยวิธี นับไปสามช่องลงช่องที่สามดึง C ผ่าน อ่ะ นะคะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ แถวนี้ครูจะสรุปให้อีกนิดนึงนะคะแถวที่สี่นะคะ จะเป็นลักษณะของการลงธรรมดา หลักที่หนึ่งหลักที่สองพอหลักที่สามซ้ำนะคะธรรมดาหนึ่งสองหลักที่สามซ้ำเมื่อเราทำครบจบแถวแล้วเราจะได้ทั้งหมด สี่สิบแปดห่วงนะคะครูพูดผิด สี่สิบแปดหลัก เนาะ นะคะแถวนี้เราจะต้องได้สี่สิบแปดหลักแล้วนะ คราวนี้เราจะขึ้นแถว ถัดไป แถวถัดไปเราก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะก็ขึ้นขึ้นคือขึ้นโซ่สาม แล้วก็ลงซ้ำ หลักเดิมไปก่อน นะคะหลังจากนั้นก็ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม อันนี้เราจะลงซ้ำ คือลงสองครั้งนะคะ อ่ะนับใหม่หนักหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สามเราจะลงซ้ำ นะคะก็จะเป็น เราลงอันแรกซ้ำก่อนใช่ไหมแล้วก็หลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามซ้ำหลักที่หนึ่งสองปกติหลักที่สามซ้ำ แถวนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะถักวนมานะ เราจะมาจบแถวด้วยกันค่ะจบแถวปกติก็คือนับไปสามช่องดึงสี่ผ่าน แถวนี้เราจะต้องได้ทั้งหมด สี่สิบแปดหลัก นะคะแถวต่อไป แถวต่อไปเราก็ขึ้นเหมือนเดิมคือโซ่สามนะคะแล้วก็ลงซ้ำไปก่อน คือลงลงช่องเดิมไปก่อนเนาะ คราวนี้ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่พอแถวที่สี่เราลงซ้ำ แถวนี้จะเป็น เอ่อหนึ่งสองสามปกติแถวที่สี่ลงซ้ำนะคะถักวนมานะ เราจะจบแถวนี้โดยวิธีเดิมนะคะคือนับไปสามช่อง แทงลงไปช่องที่สาม ดึง ซี ผ่าน แถวนี้เราจะต้องได้งานทั้งหมดหกสิบหลัก อ่าแถวต่อไปนะคะแถวต่อไปก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สามเหมือนเดิม นะคะแต่คราวนี้เราจะลงเป็น นับไปหนึ่งสองสามสี่แล้วเราก็ลงซ้ำช่องที่ห้า ครูต้องถักให้ดูไหม <laughs> เอาหน่อยก็ได้เนาะเอาหน่อยก็ได้อ่ะ อ่ะเราลงซ้ำก่อน คราวนี้ก็ลงปกติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องที่ห้าเราก็ลงซ้ำ นะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปแล้วก็จบแถวเหมือนเดิมนะคะ ช่องนี้เอ้ แถวนี้จะต้องได้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองหลัก เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ เราจะมาจบแถวที่เจ็ดกันโดยวิธีการจบปกติ รู้นะว่าจบปกติหมายถึงอะไร ก็คือนับไปสามช่อง ลงช่องที่สามดึง ซี ผ่าน แถวนี้เราจะได้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองหลัก นะคะแถวที่เจ็ดนี้เราจะได้เจ็ดสิบสองหลักเราจะขึ้นแถวที่แปดก็โซ่สามเหมือนเดิม ลงซ้ำไปก่อน อ่ะลงซ้ำไปหลักเดิมก่อนนะคะแล้วก็ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับ ห้า นับหกหลักที่หกนี้ลงซ้ำ อืมครูตกขอบบ้าง <laughs> หลักที่หกลงซ้ำ นะคะเวลาเราแทงอย่าอย่าลืมว่าครูให้แทงตรงเส้นหลังนี้ นะคะ อันนี้ก็นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าแล้วนับหกก็ต้องลงซ้ำนะคะแถวนี้ อ่ะถักวนมานะ เราจะจบแถวนี้โดยวิธีดึง C ผ่านเหมือนเดิมนะคะแถวนี้เป็นแถวสุดท้ายเราจะต้องได้ทั้งหมดแปดสิบสี่หลัก หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X หรือคอทอ เราถัก X หรือคอทอนี้เราดึงทั้งสอง ทั้งสองเส้นนี้นะ นะคะเราจะ ถัก X หรือคอทอ เราจะดึงสองเส้นนี้นะ เราจะถักแบบนี้ไปอีกหนึ่งแถวนะคะ ถักวนมานะ เราถัก X หรือคอทอวนมานะคะจนเหลืออีกหนึ่งช่องซึ่งมันจะจบ ช่องที่เรา จุดที่เราเริ่มต้นนะคะ ให้เราตัดจบ เหลือได้ไว้หน่อยนะคะเหลือได้ไว้หน่อยนะอ่ะ ดึง ออกแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ ใช้เข็มร้อย ดึงมาช่องเอ่อแทงมาช่องแรก นะคะช่องแรกที่เราเริ่มต้นนะ ดึงให้มันชิด อ่ะคราวนี้เราก็ใช้วิธี เย็บ ย้อนนะคะ เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย เราก็ซ่อนตรงไหนก็ได้นะคะ ให้มันเนียนๆ โดยใช้วิธีการเย็บเก็บ ปลายไหมเนาะ นะคะ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อย ตัดซ่อนได้ให้เรียบร้อย เราก็จะจบขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ